หมายเลขยี่สิบห้าอาถรรพ์เบญจเพส สวัสดีทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดี เจ แอน Channel ครับช่องแห่งสาระและความบันเทิงหลากหลายเรื่องราววาไรตี้วันนี้ครับเราจะมาเสนอเรื่องหมายเลขยี่สิบห้าอาถรรพ์เบญจเพส มีความเชื่อหนึ่งครับที่มักจะพาดผ่านเข้ามาในชีวิตของทุกคนแม้ว่าจะยินดียินร้ายกับมันหรือไม่แต่ความรู้สึกนั้นก็จะเข้ามาในชีวิตจงได้เพราะนี่เป็นเรื่องของช่วงวัยอายุ ยี่สิบห้า ปีหรือที่เราเรียกกันว่าวัยเบญจเพสนั่นเอง ช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นตัวเลขที่ทำให้หลายคนรู้สึกกังวลใจเมื่อใกล้เข้าสู่เลขนั้นเพราะช่วงนั้นวัยมักจะประสบเรื่องราวร้ายๆอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนานาเข้ามาโถมใส่ในชีวิต แม้จะมีคนบอกว่าไม่ทุกคนที่จะเคราะห์ร้ายอาจจะเป็นช่วงที่เคราะห์ดีที่สุดในชีวิตก็เป็นได้แต่ไม่ว่าอย่างไรความกลัวก็ยังทำให้คนเชื่อว่าอายุย่างเข้าสู่ยี่สิบห้าต้องเผชิญกับเรื่องราวเลวร้ายอยู่วันยังค่ำตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์นั้นจะแบ่งช่วงวัยของมนุษย์ออกเป็นส่วนๆคือ หนึ่งถึงแปด นับเป็นกุมาร เก้าถึงสิบหก นับเป็นทารกวัยหรือวัยรุ่น สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เป็นมานพหรือวัยหนุ่มเมื่อชายใดใช้ชีวิตมาถึงปีที่ยี่สิบห้าตามภาษาคัมภีร์ เรียกว่าต้องเบญจเพสหมายถึงการเข้าถึงโชคและเคราะห์อันแรงกล้า ส่วนจะเป็นโชคดีหรือเคราะห์ก็ต้องดูว่าลงล็อกใดในเพศห้าอันได้แก่เทวะมนุษย์เดรัจฉานเปรตหรืออสุรกายหากดวงตกเทวะก็จะได้ลาภยศ หากตกมนุษย์ก็เป็นกลางหากตกเดรัจฉานคือป่วยหนักหากตกเปรตถึงตาย หากตกอสุรกายก็อาจพิกลพิการเช่นนี้เป็นต้น ในปัจจุบันในความเชื่ออาถรรพ์เบญจเพสไม่ใช่เฉพาะผู้ชายอย่างในเช่นสมัยโบราณแล้วแต่รวมถึงผู้หญิงยังรวมไปถึง อายุที่ลงท้ายด้วยห้าเช่นยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้าด้วย บางก็ว่า อาจมีอิทธิพลในช่วงตั้งแต่อายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ปีไปเลยทีเดียว บางคนถึงกับเตรียมทำบุญตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆเพื่อคาดเคราะห์ร้ายและบรรเทาเข้าสู่เบญจเพสจริงๆ อย่างที่บอกแล้วว่าเบญจเพสไม่ได้หมายถึงเรื่องเลวร้ายเสมอไป อาจเป็นเรื่องดีมากที่สุดก็ได้ ยกตัวอย่าง ตำราที่กล่าวถึงผู้เกิดในวันต่างๆเมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพสว่ามีแนวโน้มต้องเจอกับเรื่องแบบใดบ้าง คนเกิดวันอาทิตย์ ช่วงหกเดือนแรกต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพทางด้านสายตา โรคหัวใจ รวมถึงจะมีผู้ใส่ร้ายป้ายสี ให้เกิดคดีความ สายตามีปัญหาจะเป็นโรคลม โรคหัวใจ พอถึงหกเดือนหลัง ปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น คนเกิดวันจันทร์ช่วงหกเดือนแรก จะเป็นที่ถูกตาต้องใจกับเพศตรงข้าม มีเกณฑ์ได้พบเนื้อคู่ จะทำสิ่งใดก็จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ มีชื่อเสียง และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนโต และช่วงหกเดือนหลังจะมีเรื่องวุ่นวายจากเพศตรงข้าม อาจเกิดรักซ้ำซ้อนขึ้นมาได้ คนเกิดวันอังคาร เกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง เจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ จนต้องเข้าโรงพยาบาล คนเกิดวันพุธ กลางวันและกลางคืน หกเดือนแรกจะต้องตกระกำลำบากเหน็ดเหนื่อย มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นที่อยู่ ผิดพลาดด้านงานเอกสาร มีการสูญหายหรือเสียหาย หกเดือนสุดท้ายปัญหาจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น คนเกิดพฤหัสบดี หกเดือนแรก จะมีผู้ให้การอุปถัมภ์ ถ้ามีการเจ็บป่วย อยู่ๆ ก็จะหายดี อาจมีการโยกย้ายไปอยู่ในแดนไกล หกเดือนหลังจะต้องระมัดระวังเหตุร้าย เช่น อุบัติเหตุ ในช่วงนี้จึงต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดี คนเกิดวันศุกร์ ระวังมีคดีความจะมีเรื่องวุ่นวายในชีวิต เกิดภาระหนี้สิน เป็นม่ายครอบครัวไม่มีความสุข ต้องหมั่นฝึกสมาธิให้มากจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ คนเกิดวันเสาร์ ต้องพลัดพรากไปใช้ชีวิตในแดนไกลระวังจะมีเรื่องผิดศีลธรรมถ้าเป็นผู้หญิงมักจะเสียสาวหรือตกเป็นมือที่สามถ้าเป็นชายระวังจะเป็นชู้กับคนอื่น ตามสถิติที่พูดมาปากต่อปาก มักได้ยินเรื่องราวเหล่านี้หนาหูบางคนประสบอุบัติเหตุบางคนตกงานบางคนเป็นม่ายพ่ายรักบางคนเป็นหนี้สินเจ็บป่วยไข้บางคนย่ำแย่ไปเสียทุกเรื่องเลยทีเดียวร้ายที่สุดบางราย ที่มีข่าวการตายของคนวัย ยี่สิบห้า เสียด้วย และเนื่องจากตัวอย่างอันน่ากลัวเหล่านี้ทำให้คนที่กำลังมีอายุครบ ยี่สิบห้า ปียิ่งรู้สึกกลัวและอดจะเชื่อเสียไม่ได้ว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองสักอย่างและอดเชื่อเสียไม่ได้ว่าบางคนหาทางออกโดยการพึ่งพาพระเจ้าหรือเข้าวัดทำบุญบ้างบางคนบวชเสียเลยกระทั่งพึ่งพาหมอดูเพื่อพยากรณ์ชีวิตทั้งหลายอย่างหลังนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะเหล่าหมอดูมักจะหากินกับความกลัวของคนอยู่ร่ำไปบอกให้ทำอะไรเพื่อแก้เคล็ด หรือสะเดาะเคราะห์ก็มีอาจชัดเนื่องจากความกลัวถ้าเรามองในแง่ความเชื่ออาจจะหาข้อยืนยันไม่ได้ว่าทำไมคนที่มีอายุย่างเข้าวัย ยี่สิบห้า ถึงได้ประสบเคราะห์กรรมต่างๆมากมายทั้งๆที่แต่ละคนคงจะผ่านช่วงอายุนั้นมาแล้วและมีเปอร์เซ็นต์ความเชื่อที่มากหรือน้อยอยู่ในใจของตัวเองอยู่แล้วแต่ถ้าคิดให้เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น วัยของคนอายุ ยี่สิบ กว่าๆเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของความเป็นวัยรุ่นกับวัยผู้ใหญ่เป็นการเริ่มต้นของใครหลายๆคนบางคนเพิ่งจบการศึกษาบางคนเพิ่งเข้าสู่วัยทำงานบางคนเพิ่งเริ่มมีครอบครัวเป็นไปได้ไม่น้อยว่าการเริ่มต้นใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอาจจะนำพาซึ่งการก้าวผิดพลาดล้มลุกคลุกคลานกันอยู่บ้างและความเครียดของคนที่เริ่มมีความคิดที่ต้องแปลเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็อาจจะนำพาไปสู่โรคภัยต่างๆก็เป็นได้คนโบราณโบราณ จึงจะใช้ความเชื่อเหล่านี้สอนให้คนหนุ่มวัยคะนองรู้จักระมัดระวังตัวเองในในการดำเนินชีวิตมากขึ้นเพราะเป็นวัยที่ต้องคิดต้องทำต้องเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างหรือถ้ายังไม่กล้าคิดทำอะไรก็ให้ใช้ช่วงเวลาเหล่านี้ในการบวชเรียนทำจิตใจให้สงบเสียก่อนเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชายหนุ่มวัยเบญจเพสคิดจะบวชเรียนเสียก่อนการทำอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าอาถรรพ์เบญจเพสจะเป็นเรื่องความเชื่อหรือไม่ อย่างน้อยเราไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตแม้แต่เพียงเสี้ยววินาที ความเชื่อบางอย่างที่สั่งสมเป็นเวลามานาน บางทีก็ย่อมมีเหตุและผลที่ทำให้มันยังคงอยู่ จะผิดอะไรไหม หากคนที่เข้าสู่อายุ ยี่สิบห้า จะตั้งสติตัวเองให้มากขึ้น ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทละเลย ไตร่ตรองและการตัดสินใจอะไรในชีวิตไม่ต้องกลัวหรอกว่าใครเขาจะมาหาว่าเรางมงาย เพราะเป็นชีวิตของเราจะพลาดหรือไม่เราเป็นคนกำหนดเอง อย่าโทษถึงเรื่องข่าวเบญจเพสหรือเคราะห์กรรมอะไรเลย และที่สำคัญที่สุด คือใช้ชีวิตรอบคอบตลอดเวลาไม่เพียงผ่านพ้นเลข ยี่สิบห้า ไปเท่านั้น ดี เจ เอ็น Channel ขอขอบคุณในการติดตามรับชม คุณสามารถกด subscribe เพื่อจะไม่ได้พลาดทุกความเคลื่อนไหวของทางช่องเรา